กลับมากันต่อนะคะในช่วงสุดท้ายของรายการของเรานะคุณผู้ชมค่ะนะคะ เป็นข่าวขึ้นมาเมื่อคืนนี้นะคะเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นนะคะเกี่ยวกับกรณีของแก้มบุ๋มซึ่งแม่แก้มบุ๋มไปออกรายการใช่ไหมและบอกมีนางเอกคนหนึ่งใช่ไหม ซึ่งคอยแบบว่ากันซีนเหรอ กันซีนนะคะคนก็เข้าไปเช็คกันนะคะคุณแม่ยังสวยอยู่เลยนะคะ ไปกันทรงกันซีนนะคะทีนี้คนก็ไปสืบว่าแก้มบุ๋มเล่นละครอะไรบ้างตอนช่วงแรกๆใช่ไหมทีนี้เนี่ยหวยก็ไปออกที่ลูกสาวดิฉันนะคะขวัญอุสามณีนะคะโต้สั่งปลดแก้มบุ๋มโวยเกี่ยวอะไรกับพี่นะคะจากกรณีล่าสุดนะคะที่คุณแม่ลีไม่ใช่ลีหน้าจังนะคะชื่อคุณแม่ลีเฉยๆนะคะ ของแก้มบุ๋มนะคะออกไปเล่าในรายการร้ายได้อีกนะคะ เล่าปมแผลในใจนะคะถึงขั้นต้องพาลูกสาวไปพบจิตแพทย์นะคะ กันทั้งแม่และก็ลูกหลังถูกนางเอกดังสั่งปลดแก้มบุ๋มในละครนะคะแม่ลีเล่าแค้นสุดถึงกับถามว่าคุณเกลียดพวกเราทำไมนั่นนะคะล่าสุดโซเชียลก็ได้แห่ชมคลิปนางเอกดังอย่างขวัญอุสามณีขนาดไลฟ์สดและก็ขนาดใส่ต่างหูไปด้วยขวัญได้อ่านคอมเมนต์ที่เขามาถามนะคะพี่ขวัญใช่ต้นเหตุที่ทำให้แก้มบุ๋มเนี่ยไม่ได้เล่นละครด้วยกันหรือเปล่าหรือไม่นะคะ ทำเอาขวัญในตะโกนลั่นตอบทันทีว่าเกี่ยวอะไรกับพี่ล่ะนะคะลองไปดูคลิปกันค่ะ
ใช่ต้นเหตุที่ทำให้แก้มบุ๋ม ไม่ได้เล่นละครด้วยกันไหมพี่เกี่ยวอะไรกับพี่ล่ะ น้องก็จะเล่นละครหรือน้องก็จะไม่เล่นไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับพี่เลย มีหลายคนถามพี่มาเหมือนกันนะพี่ก็บอกพี่เคยเล่นละครก่อนแต่น้องเขาน่าจะเด็กกว่าพี่นะ น่าจะเล่นละครกับที่ของดาราวิดีโอมั้ง เรื่องเก็บใจให้การเพื่อวันของเราหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดน่ะ เมื่อก่อนเจอกันตอนเทสงานคุณพ่อคุณแม่เขายังคุยกับแม่พี่เลยเมื่อก่อนที่แม่เขาขายครีมเขาก็ยังคุยกับแม่พี่เลยนะ ไม่มีอะไรเลยมันมาเกี่ยวอะไรกับพี่อีกอะ <laughs> อะไรก็ขวัญเนาะ ตอนนี้ใส่ต้มหูก่อน
นะคะก็ปฏิเสธไปเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะแต่สวยมากเลยนะคะน่าจะมาประกวด Miss Universe Thailand นะคะ น้องขวัญภาพนี้สวยมากผมสวยมากนี่ก็ถ่ายที่บ้านเขานะคะตรงหน้าแฟชั่นไอแลนด์นะคะเป็นคฤหาสน์เลยนะคะบ้านเนี่ยนะคะ สวยมากเลยนะคะ อุงเอิงเหรอ เจอดราม่าถล่มเละขอโทษและขอลาออกจากบริษัทนะคะเป็นดราม่านะคะอย่างต่อเนื่องเลยดูไม่มีทีท่าว่าจะจบลงง่ายๆสำหรับยูทูบเบอร์สาวอุงเอิงนะคะ SPD นะคะหลังทำคอนเทนต์เจอเพื่อนเก่าแถมพาไปดูสตูดิโอบริษัทนะคะแต่เพื่อนคนนั้นเนี่ยดันเป็นแฟนเก่าของคนในทีมนะคะ จนอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเกิดความไม่พอใจนะคะก็เลยโพสต์ตัดพ้อแล้วก็เพื่อนๆในแก๊ง SPD ต่างทยอย unfollow นะคะอุงเอิงนะคะ คือยังไงอะรันพาไปแล้วไปเจอแฟนของเพื่อนเก่าเหรอ ผมไม่ควรเอามาเหรอนะคะต่อมานะคะน้องเขาได้โพสต์ขอโทษผ่านทาง IG Story นะคะโดยบอกว่าไม่สบายใจมากๆนะคะ ได้อะไรอะ ได้รีบขอโทษเพื่อนๆแล้วก็ทุกคนเกี่ยวกับนะคะ อะไรอะ แล้วก็เกี่ยวกับ เรื่องนี้แล้วนะคะก่อนซุงเหรออดีตสมาชิก SPD จะออกมาช็อต feel แรงบอกว่าคุยกับเพื่อนแล้วไม่ได้รับการขอโทษใดๆอย่างที่อุงเอิงกล่าวอ้างนะคะล่าสุดนะคะน้องเขาก็ได้โพสต์นะคะ อินสตาแกรมส่วนตัวประกาศลาออกจากทุกตำแหน่งของ2บริษัทโดยระบุว่าตามที่ทุกท่านได้รับทราบข่าวสารที่เกี่ยวกับดราม่าอุงเอิงมาระยะหนึ่งแล้วนั้นวันนี้อุงเอิงนะคะน่าจะชื่อเอิงเฉยๆไหมล่ะ อยากจะมาแจ้งนะคะแจ้งด้วยความจริงใจ อีกครั้งว่าเอิงเนี่ยเสียใจอย่างยิ่งกับความผิดพลาดที่ได้กระทำนะคะ เดี๋ยวนะ ที่ได้กระทำและก็เอิงจะขอน้อมรับความผิดพลาดนั้นไว้แต่เพียงผู้เดียวเพื่อแสดงความรับผิดชอบและก็แสดงความสำนึกผิดต่อความผิดพลาดดังกล่าว อุงเอิงจึงขอลาออกจากบริษัทนะคะ Number One House นะคะ Entertainment และก็บริษัท SPD นะคะ Number One ในทุกตำแหน่งหน้าที่นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะ อุงเอิงคือใครอะรัน อ๋อเหรอคะ เดี๋ยวเขาคงต้องไปดูน้องเขาแล้วล่ะค่ะนะคะเราก็งงว่าอุงเอิงคือใครนะคะอ่ะเวลาหมดแล้วกับคุณผู้ชมขานะคะใครอยากลงโฆษณา 090-089-9995 วันนี้เวลาหมดแล้วพี่เต๋าพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ